อา สวัสดีครับน้องคิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องคิงสวัสดีค่ะ
มา
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะค่ะบ่าวแต้มเนาะค่ะเนาะ
คลิปแรกครับ
ได้ยินข่าวว่าน้องคิงฝัน ฝันว่าจังไดคะน้องคิงบอกสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าขับรถจ้ะ
ค่ะ
ขับรถไปแล้วบัดทีตานี้มีผู้หญิงมาซ้อนท้ายจ้ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นไผจ้ะ คือ คือผีนี่จ้ะ
บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่ครับ
บ่จ้ะ
บ่ฮ้วย
ผมยาวลากขี้ดินเลยจ้ะ
คือ โอ้ครับคือผี
ผู้หญิงนั่น
จ้ะ
ผมยาวลากดินมาเลย
แม่นจ้ะ
โอ้คือเว้าเป็นตาย้านแท้
อ๋อ
ไปจั่งใดต่อบัดน้องคิง
แล้วบัดทีตานี้ก็ขับรถไปเรื่อยเรื่อยในความฝันเนาะจ้ะ
ครับ
บัดทีตานี้ก็ไปฮอดแยก รถทางใดก็บ่รู้เลี้ยวมาตัดหน้าจ้ะ
บ่ ไปฮอดแยก
แม่นจ้ะ
สี่แยกหรือสามแยก
เอ่อ สี่แยกจ้ะ
บ่ครับ
หม้องสี่แยกน่ะมันมีศาลมีหยังบ่น้องคิง
บ่มีหยังเลยจ้ะ
บ่มี
เป็นว่างเปล่าเลยจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มีรถมาตัดหน้าจ้ะ
มีรถมาตัดหน้าน้องคิง
แม่นจ้ะ แล้วก็เลือดอาบป้ายทะเบียนรถเลยจ้ะ
โอ้เลือดอาบป้ายทะเบียนรถเลย
แม่นจ้ะ
น้องคิงขี่ไปแล้วรถ รถจักรถไผบ่รู้บ่จัก
แม่นจ้ะ
มาตัดหน้าน้องคิง
แม่นจ้ะ
อ๋อเลือดอาบ
ป้ายทะเบียนรถจ้ะ
โอ้เลขจักโตคะน้องคิงป้ายทะเบียนรถ
สามตัวจ้ะ
ค่ะ ตัวใดคะน้องคิง
ห้าเจ็ดสามจ้ะ
ห้าเจ็ดสาม สีแดงเลยเนาะเลือดอาบ
แม่น
อืมห้าเจ็ดสามมีสามตัวเท่านั้นบ่ทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ
เลือดอาบทะเบียนรถห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสาม
ปานนี้
แล้วก็ฝันจั่งใดต่ออีกคะ
โอ้ ก็ฝันส่ำนี้ล่ะจ้ะ
อืม
บัดผู้หญิงผู้มานำไปทางใดบัดเห็นอยู่บ่
บ่เห็นเลยจ้ะ
บ่เห็นเลยอืม
รถล้มแล้วก็เสียไปเลย
แม่นจ้ะ
หรือเพิ่นสิมาให้โชคบ่บ่าวแต้ม
ครับก็บ่แน่คือกันแหล้วบ่แน่คือกัน
เพราะว่าบ่รู้จักอาจจะเป็นผีก็ได้เนาะ
อืม
จ้ะ
อาจสิเป็นผีหรือสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ
หรือสิบ่รู้คือกันเนาะหรือสิเป็นภูมิเจ้าที่มาให้โชคให้ลาภน้องคิงบ่จัก
เพิ่นอาจจะให้เลขเป็นปริศนาเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเห็นเลือดอาบทะเบียนนั่นแนมไปแบบแดงจึ่งครึ่งอยู่ในทะเบียนรถ
แม่น
แล้วเพิ่นก็หายไปเลย
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวเลขแต่ว่าเพิ่นให้เลขในทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ
มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะน้องคิง
บ่มีแล้วจ้ะ
ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาน้องคิงได้อยู่บ่คะ
งวดที่ผ่านมาบ่จ้ะ
ค่ะ
อือ บ่ได้จ้ะ
บ่ได้ฝันบ่คะ
แม่นจ้ะ
แสดงว่าเพิ่งฝันเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่งจะมาฝันจ้ะ
ค่ะ ก็ติดตามเป็นคลิปแรก คลิปแรกแหกมาเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องคิงค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องคิงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องคิงขอบคุณครับ
น้องคิงครับ เอฟ ซี เป็นผีผู้หญิงล่ะครับซ้อนท้ายผมยาวลากดินว่าซั่นครับ เอฟ ซี อุ้ยเฮียนครับคันถ้าเลือดอาบทะเบียนแนวนี้สงสัยเลขทะเบียนรถสิมาเนาะครับ เอฟ ซี ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสามครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องคิงครับ เอฟ ซี ตัดเลนครับห้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสาม สามเจ็ดครับหรือว่าสามตัวตรงๆครับห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสามครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ